สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีครับ อยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Tenkuujin นะครับผม เครื่องบิน จากซีรีส์ เฮอริเคนเจอร์ นะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นซีรีส์แรกเลยที่ได้มารีวิวนะครับ ในส่วนของหุ่นยนต์เซนไตนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแต่ อ่า Dx Rider ซะส่วนใหญ่นะ ทั้งหมดเลย <laughs> มีเซนไตอยู่ไม่กี่อย่างเองนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่รีวิวในช่องนะฮะ นะครับ ตัวนี้ได้มาเป็นมือสองนะครับผม ก็ดูสภาพใบพัดนะ ก็ยัง อ่ะ เดี๋ยวถอยให้ดูดีกว่า ถอยให้ดูดีกว่า อ่ะ ถอยให้ดูนะ ก็คือแบบมีรอยบ้างนะฮะ แต่ว่าโดยรวมก็คือยังดีอยู่ ใบพงใบพัดก็คือยังมีนะ ก็คือยังมีอยู่นะครับตอนนี้ ตึ๊บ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  นี่ ก็คือยังมีทั้งสี่ด้านเลย นะครับ เมื่อกี้ที่เปิดคลิปไปเราไม่ได้กางใบพัดออก <laughs> นะครับ ก็เก็บไว้ก่อน โอเค มาดูเจ้าตัวของ เครื่องบินกันก่อนนะฮะ เครื่องบินนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ข้างหน้านี้เป็นหน้านกนะ นะครับ นกแอร์ไลน์ <laughs> นะครับ เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเครื่องบิน อ่า ฮอ ที่ว่าไว้ ไว้ยิงนะครับ มีกระสุนกระสุนอะไรประมาณนั้น เนี่ยเนี่ย มีมิสซง missile อยู่ข้างหน้า นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นใบพัดนะครับ นี่เห็นไหม นี่ใบพัดแบบนี้เลย หมุนได้ด้วยนะ นี่ ก็คือเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะประกอบเป็นร่างหุ่น ก็เลยดีกว่า นะครับ ตัวนี้สามารถดึงออกได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราประกอบใบพัดเข้าไปก่อนนะฮะ นี่ประกอบใบพัดเข้าไปก่อน แล้วตรงนี้เราต้องอ่าดึง อ๋อไม่เห็น โทษที <laughs> โอเค เห็นไหมครับ อ่า ผมต้องจัดกล้องมุมกล้องใหม่นะครับ ขั้นแรก อ่า เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะ ถอดตรงนี้ออกนะครับ ก็คือดึงเป็นแขนออก แล้วก็ม้วนลงมานะฮะ ชึบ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  นะครับ อ่า ตรงนี้จะมีหัวอยู่นะฮะ เราเดินขึ้นนะฮะ นี่ แล้วเราก็หมุนไปเลย ชึบ หมุนหน้าเสร็จปั๊บ เราต้องหาใบพัดที่มันดึงได้เมื่อสักครู่ เก็บล้อก่อน จึ๊บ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  อ่า เปิดมาใส่เข้าไป นะครับ ก็ดึงขาออก จับ เรียบร้อยนะครับ Tenkuujin นะครับ แปลงเป็นเซนไตเรียบร้อยแล้ว เป็นเซนไต เป็นหุ่นยนต์นะครับ นี่ ปิดหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมเหมือนมีอะไหล่อาวุธมันอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหามาให้ โอเคครับกลับมากันต่อ ลองแล้วถือไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าพลาดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าโดยประมาณก็จะประมาณนี้นะ นี่ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง มันก็จะยืดๆแบบนี้หน่อยนะครับ นะครับนี่โอเค ตรงนี้ใบพัดเราสามารถหมุนได้นะ ตอนที่แปลเป็นเครื่องบินอ่ะ เมื่อกี้ก็ลืมรีวิว <laughs> ลืมให้ดูนะฮะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง โอเค นะครับ นี่เท่จริงๆแล้วตัวนี้มันก็เท่นะ <laughs> จริงๆมีมีในส่วนของอ่าตัวตัวตัวใหญ่ด้วยของร่างหลักนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันแตกมันหักสะบัดเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ เออตัวนี้รีวิวแล้วกันนะ <laughs> ก็ถือว่าเท่นะ ตัวนี้คือเท่เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่า ไป มากันถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม วันนี้ก็ มีรีวิวสั้นๆประมาณนี้นะฮะ ก็ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ข้างหลังไม่ต้องสงสัยว่ามาได้ยังไง ก็คือมี อย่างที่ผมบอกคือมีนะ แต่ว่า รีวิวไม่ได้ <laughs> มันรีวิวไม่ได้เพราะว่านี่สภาพนี้คือแตกสะบัดหักสะบ้อมหมดเลยนะฮะตอนนี้ คือแบบ แตกเยอะ ก็คือได้ได้ได้มาสภาพไม่ค่อยสวย ก็เลยยังไม่อยากรีวิวตอนนี้นะฮะ แต่ว่าได้ตัวนี้มาสภาพสวยก็เลยเอามารีวิวก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ นะครับสำหรับคลิปตัวนี้เป็นไงบ้าง ชื่อชื่ออะไรนะ เท Tenkuujin ใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็คือเป็นตัวแรกที่ว่ารีวิวเลยนะฮะ ที่ได้มาแล้วก็รีวิวในส่วนของหุ่นยนต์เซนไตนะครับ อนาคตคาดว่าก็น่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรซีรีส์ไหนจะเป็นไรเดอร์หรือจะเป็นเซนไตนะฮะ ก็ต้องติดตามกันไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ